ไหมนะฮะวันนี้ผมจะอัดคลิปการตีบ้าน โดยใช้ สูตรที่พวกคนเห็นนะฮะที่ผมอธิบายเมื่อคลิปที่แล้วนะฮะ ถ้าใครยังไม่ดูก็เชิญกดไปดูได้เลยนะครับผมจะตีบ้านแปดให้ท่านดูนะครับด้วยการนังเกเด็กนั่นเอง skin มันไม่โหลดนะโอ้โหลดแล้วเหรอ ผมไม่พูดอะไรมากครับดูการปล่อยเลยของผมเลยนะครับ เสียงผมมันไม่ได้ ร่างแกบ้านเล็ก วันนี้ผมตีแค่หนึ่งไม้พอนะครับ เพราะคลิปนี้จะสั้นนิดนึง ต้องขออภัยด้วยนะครับ มีคนแอบดู อยู่ประมาณ2 คนแล้ว ที่ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณที่รับชมครับ